อย่าลืมกดติดตามช่อง HA AutoReviews เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทุกค่ายดัง วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Toyota Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถอเนกประสงค์ SUV ขนาดใหญ่ที่ครองใจผู้ใช้มาอย่างยาวนาน และในโฉมใหม่นี้ Toyota ได้พัฒนา Fortuner ให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ยุคใหม่ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการออกแบบที่ทันสมัยและดุดัน กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่ให้ภาพลักษณ์ทรงพลัง ไฟหน้าเลดแบบใหม่พร้อม Daytime Running Light ที่ให้แสงสว่างคมชัดและเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ กันชนหน้าและหลังถูกออกแบบใหม่ให้แข็งแกร่งสอดรับกับเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากขึ้น ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่สะดุดตาเมื่ออยู่บนท้องถนน พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ลายสปอร์ตที่เสริมบุคลิกความหรูหราและแข็งแรง ห้องโดยสารภายใน Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ถูกปรับโฉมใหม่เพื่อให้ความรู้สึกหรูหราสะดวกสบายมากขึ้น วัสดุภายในถูกเลือกใช้คุณภาพสูง เบาะนั่งหนังแท้รองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยมทั้งผู้ขับและผู้โดยสารทุกตำแหน่ง คอนโซลกลางออกแบบใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้เสียงรอบทิศทางช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังทำให้ทุกที่นั่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูงเอาไว้ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบไฟสูงอัตโนมัติ และระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานยนต์ เพิ่มความมั่นใจในการขับทั้งในเมืองและนอกเมือง อีกทั้งยังมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์จอดรถที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในสถานการณ์ที่ต้องการความแม่นยำ ในด้านสมรรถนะการขับเคลื่อน Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตรที่ปรับปรุงใหม่ให้มีกำลังแรงบิดสูงขึ้นและตอบสนองได้ดียิ่งกว่าเดิม เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานบนถนนในเมือง การเดินทางไกล และการลุยเส้นทางวิบากที่สมบุกสมบัน ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดถูกจูนใหม่เพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถเลือกโหมดการขับได้ตามสภาพถนน ทั้งโหมด สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล ทำให้พร้อมลุยทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือทางออฟโรด ระบบกันสะเทือนก็ถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคงในการขับขี่ โครงสร้างแชสซีแบบเฟรมที่แข็งแรงยังคงเป็นจุดเด่นของ Fortuner ทำให้รองรับน้ำหนักบรรทุกและการใช้งานหนักได้อย่างสบาย อีกทั้งยังมาพร้อมเทคโนโลยีการควบคุมการทรงตัวที่ช่วยให้การขับในทุกสภาพถนนเป็นไปอย่างมั่นใจและปลอดภัย สำหรับผู้โดยสาร Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับพื้นที่ใช้สอย เบาะนั่งแถวที่ สอง และ สาม สามารถปรับพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะสำหรับทั้งการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว หรือการใช้งานเชิงพาณิชย์ที่ต้องการพื้นที่บรรทุกมากขึ้น ด้านการเชื่อมต่อดิจิทัล Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Connect ที่เชื่อมโยงรถกับสมาร์ทโฟนช่วยให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะของรถจากระยะไกล เช่นการตรวจสอบระดับน้ำมัน การติดตามตำแหน่งรถ และการแจ้งเตือนความผิดปกติฟีเจอร์นี้ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความมั่นใจในการใช้งาน โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมโดยการปรับปรุงเครื่องยนต์ให้ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดขึ้น และพัฒนาให้มีความประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ทำให้ Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็น เอส ยู วี ที่ไม่เพียงแต่ทรงพลังแต่ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมและอนาคตที่ยั่งยืน เมื่อพิจารณาโดยรวม Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก จึงเป็น เอส ยู วี ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สวยงามหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่แข็งแกร่งและความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ถือเป็นรถที่เหมาะสำหรับทั้งครอบครัว ผู้ที่ชอบเดินทางไกล และผู้ที่ต้องการรถที่สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบในคันเดียว นี่คือการรีวิวจาก HA AutoReviews อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทุกค่ายดัง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตข้อมูลยานยนต์และการรีวิวคุณภาพจากเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า